เพราะฉะนั้นทำให้เรานึกถึงภาคการส่งออกที่เป็นธุรกิจขนาด เอส เอ็ม อี ของไทยว่าจะได้รับผลกระทบและเปลี่ยนวิกฤตในโอกาสครั้งนี้สำหรับภาคการส่งออกของไทยได้หรือไม่ติดตามรายงานพิเศษครับ
การพูดคุยกับผู้นำเข้าอุปกรณ์ติดตั้งแก๊สรถยนต์จากอิตาลีทำให้ทราบว่านี่คือชั่วโมงทองของผู้นำเข้าสินค้าจากยุโรปที่สามารถซื้อของได้ถูกจึงเป็นโอกาสดีในการทำตลาดในประเทศ
เห็นเห็นเลยในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน
อือฮึ
นะครับเพราะว่าตอนนี้หลังจากที่ยูโรอ่อนแอลงเนี่ยค่าเงินเขาอ่อนนะครับเรานำเข้าอยู่ไงแล้วนะครับเรานำเข้าจากอิตาลีทั้งหมดเลยเนี่ยทำให้
อืม อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ
ต้นทุนสินค้าเราถูกลง
อือฮึอืม
นะครับผลกระทบก็น่าจะเป็น ทางด้านบวกมากกว่า
ค่ะ
นะครับ